สวัสดีค่ะ โครเชต์บ้านพัดนะคะ วันนี้พัดจะมา พาทำผ้าพันคอลายง่ายๆนะคะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะเนาะคือตัวเนี้ยพัดคือเริ่มต้นทำมาแล้ว นะคะ ลายนี้จะเป็นลายง่ายๆ ลายเริ่มต้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ พอคอนะคะ ไม่ต้อง พอคอนะจ๊ะ การขึ้นต้นนะคะ ก็ขึ้นต้นโซ่ง่ายๆเนาะ เป็นลายง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ อยากทำผ้าพันคอนะคะ ไว้ใส่ชิวๆใส่สวยๆนะคะ ขึ้นดอยอากาศเย็นๆเนาะ ถ้าบางท่านชอบหนานะคะ ชอบความหนากว่านี้ ก็สามารถ เพิ่มเป็น3หลักได้นะคะ ก็จะหนาขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าบางท่านไม่ชอบเป็นช่องว่างนะคะ ก็ไม่ต้อง4นะคะ ไม่ต้องถักโซ่อีกช่องหนึ่งนะคะ คือทำติดกันไปเลย จะได้ผ้าหนาแล้วก็ไม่มีช่องนะคะเนาะ แต่สำหรับพัดคือตัวเนี้ยพัดจะทำให้ใส่ได้กับ ทุกสภาพอากาศนะคะ ถ้าหนาวเราก็พันทับกันหลายรอบหน่อยนะคะ แต่สำหรับบ้านเราเนาะคือไม่หนาวมากตัวนี้ก็เอาอยู่นะคะ ส่วนไหมพรมที่พัดใช้นะจะเป็นไหมพรมที่นิ่มนะคะ นะคือพัดซื้อมาจะเป็นไหมซอฟเกาหลีนะคะ เนื้อนิ่มมากนะคะสำหรับผู้แพ้ง่าย ถักลื่นนะคะเนาะ เรามาฝึกทำผ้าพันคอลายง่ายๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นในการถัก นะคะ เนาะช่วงเริ่มต้นคือพัดแนะนำเลยนะคะว่าเราต้องหา ลายง่ายๆและก็อะไรที่ทำเสร็จเร็วๆนะคะ เราจะได้ไม่ท้อสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการถัก นะคะ สำหรับตัวนี้พัดก็จะทำเป็นผ้าพันคอ ที่เป็นแบบสั้นนะคะ ไม่ได้ยาวมากเนาะ เดี๋ยวจะ นะคะ เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวพัดจะทำช้าๆให้ดูกันอีกทีนะคะ พันนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ควัก 2หลักนะคะ อุ๊ย ตอนนี้ลืม เนาะ ต้อง โซ่1 แล้วก็ผ่าน สำหรับลายนี้นะคะ บางท่านอาจจะเอาไปดัดแปลงเป็นเสื้อคลุมเก๋ๆได้เลยนะคะ เป็นเสื้อคลุมเป็นลายผ้าพันคอนะคะ ทำแบบยาวแบบสั้นเดี๋ยวพัดจะมีคลิปเก็บขอบให้อีกทีนะคะ สำหรับตัวนี้ เนาะ เรามาฝึกทำลายง่ายๆกันนะคะ เราจะได้เป็นเห็นชิ้นงานที่สำเร็จกันนะคะ จะได้เป็นแรงบันดาลใจเนาะ พัดเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบทำงานชิ้นเล็กๆ ไม่ชอบทำงานชิ้นใหญ่ๆยาวๆนะคะ ทำเป็นงานอดิเรกนะคะเนาะ ตัวนี้สามารถทำเป็นลายนี้ทำเป็นสบายเป็นผ้าพันคอ เป็นผ้าปูเตียงปูโต๊ะได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เสร็จก็ขอบ ก็โซ่3นะคะ บางท่านนะคะ อาจจะมีไหมเหลือเนาะ เราก็มาทำเป็นลายนี้กัน แล้วก็สลับสีได้สวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวถ้าพัดว่าง เดี๋ยวพัดจะทำคลิปที่ ทำหลายๆสีเก็บงานเศษไหม เนาะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะคะ แต่ตัวนี้คือพัดตั้งใจจะทำเป็นผ้าพันคอผืนเล็กนะคะ ให้กับคนแก่เนาะ คือบางท่านคนแก่อาจจะไม่ชอบผืนที่ยาวรุ่มร่ามนะคะ ตัวนี้คือจะถักเป็น ตัวผืนผ้าพันคอนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพัดจะทำเป็นลายเก็บขอบให้ดูกันอีกทีนะคะ เป็นแนวทางเนาะ บางท่านอาจจะเอาไปต่อยอดได้อีกนะคะ ลายตัวนี้นะคะ คือพัดเคยทำเป็นเสื้อคลุม นะคะ เคยทำเป็นเสื้อคลุมก็สวยนะคะ ใส่สบายสบายนะ แต่เราต้องหา ไหมพรมที่มีความนิ่มความพลิ้วนิดนึง นะคะ แต่ตัวนี้คือพัดใช้ไหมพรมที่เส้นใหญ่ เพราะว่าคิดเน้นหลักจะทำเป็นผ้าพันคอ เนาะ บางท่านอาจจะ อยู่เมืองหนาวอยู่เมืองนอกนะคะ อยากได้เส้นหนา อยากได้ผ้าหนากว่านี้ ก็เพิ่มหลักเข้าไปนะคะ เพิ่มหลักเป็น3เป็น4ได้เลยนะคะ ผ้าก็จะหนาขึ้น แล้วก็ช่องว่างตรงเนี้ยเขาก็จะลดลงด้วย นะคะ ถ้าเราเซตทำหนาขึ้นเนาะ คือตัวเนี้ย ได้เกลียวเขาค่อนข้างจะดึงยากนิดหนึ่งนะคะ ตัวพัน พัดก็เลยชอบดึงขึ้นมาไว้ยาวๆเลย ลายนี้ไม่ยากนะคะ สำหรับผู้เริ่มต้น สำหรับผู้เริ่มต้นหัดถักนะคะ แล้วก็ฝึกให้น้ำหนักมือเท่ากัน ลายเนี้ยคือพัดแนะนำเลยนะคะ เป็นลายที่ฝึกน้ำหนักมือได้ดี แล้วก็ มีความสวยเรียบนะคะ ทำง่ายเนาะ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มหัดถักนะคะ คือพัดแนะนำเลยนะ ลายเนี้ย เพราะว่าสำหรับผู้ที่เริ่มถักเนาะ น้ำหนักมือจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ สังเกตได้ถ้าเราทำลายที่ยาก ทำลายที่ยากแล้วก็ผืนงานชิ้นใหญ่ งานจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวถ้าเราน้ำหนักมือไม่เท่ากันนะคะ แต่ลายเนี้ยคือมันเป็นลายที่เหมาะสำหรับการฝึก เหมาะสำหรับการฝึกน้ำหนักมือนะคะ เราสามารถเสร็จเป็นผืนน้ำหนักมือเราก็จะสม่ำเสมอพอดี นะคะ บางท่านจะทำเป็นผ้าพันคอยาวเลยก็ได้นะ ก็สวยนะคะลายนี้นะ เดี๋ยวอย่างที่บอกนะคะ คือเดี๋ยวพัดจะมาทำคลิป แต่งขอบ เก็บริมผ้าพันคอให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ตรงริมนะคะ แล้วก็ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลองเอาไปฝึกทำกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพัดจะมาทำงานเก็บขอบเก็บริมผ้าพันคอให้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ โครเชต์บ้านพัดได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวท่านจะได้พบกับคลิปฝึกถักโครเชต์ใหม่ๆกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ